สลา
สวัสดีครับมื้อนี้ มาพบกับพ้อกับผมนะครับสุดเท่นะครับผมกับผมเองนี่แหละครับผม
ย ฮู้อยู่ว่า อ้ายสู้เขาบ่ได้
ตัวจริงๆครับบ่ได้เป็นน้องโยนนะครับมื้อนี้ผมว่าสิมากิน
จากนี้ต่อไปอยู่ในระยะ
ปู ให้เบิ่งครับผม คันไผอยากกินกะมากินนำกันครับผม
เห็นใจ ฮัก
ผมซื้อมาจากร้า
แท้แพ้นายสิบ
นต้นมะยมนะครับผมอยู่หน้าศาลหนองแวงครับ แซ่บที่สุดในวังสามหมอแล้วครับที่ผมกินมายำ
ตัวอ้ายจน มิน จนโง่
เพิ่นก็มีหลายยำอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากผมก็สิกิน
บ่ขึ้น ตัวคักตัวแน่
ยำกุ้ง กุ้งสุกนะครับแต่ว่าผม
ตั วพอให้อ้ายเจ็
มาลองกิน ปูครับผม
บเจ็บ
มาเบิ่งกันเลยครับผม
เจ็บพอให้อ้า
มื้อนี้ผมบ่มีหยังหลายบ่ค่อยมีสาระครับผม
ยเห็น บ่ดนปานใด
แต่ว่าก็สิมากินสู่เบิ่งครับ
เจ้ามาบอกเลิ
ก่อนไปออกกำลังกายไปเตะบอลครับผม
กอ้าย เฮ็ดให้อ้ายน้ำตาไหลจนอ้ายบอกลา อ้ายก็
ขออนุญาตใส่มือนะครับผมแต่เพิ่นก็ให้ช้อนมาอยู่ดอกครับ
ขอให้เจ้า ฮักกันโดนๆเด้
เพื่ออรรถรสถึง
อล่ะ
ไก่ครับ
ส่วนตัวอ้ายสิถอยบ่รบกวนเจ้า
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหยังครับผมมาจาก ทำงานกะ สั่งมากินเลยครับผมมีบริการส่งถึงที่นะครับผมในเขตอำเภอวังสามหมอครับผม มากินนำกันครับผมมาเด้อ
ฮู้อยู่ว่า
ผมอยู่ห้องอัดห้องสตูดิโอผมนี่แหละครับ
อ้ายสู้เขาบ่ได้ จากนี้ต่อไปอยู่ในระยะ เห็นใจ โอ้
แซ่บครับผม
ฮัก แท้ แพ้นายสิบ ตัวอ้ายจนมิน จนโง่ บ่ขึ้น ตัวคักตัวแน่ตัว
แซ่บหลายครับผมมากินนำกันครับ ยำปูม้าครับผม
พอให้อ้ายเจ็
ซื้อมาจากร้านหมู่ครับผม
บ เจ็บ
ร้านหมู่
เจ็บพอให้อ้าย
ร้านต้นมะยมครับผม ร้านนักดื่มครับ
ตัวคักตัวแน่ตัวพอให้อ้ายเจ็บเจ็บ
มากินนำกันครับผม แซ่บหลายครับ
เจ็บพอให้อ้าย เจ็บ
แซ่บครับแซ่บ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม มากินสู่เบิ่งซื่อครับบ่มีสาระบ่มีหยังครับ แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้นำนะครับ กด Subscribe คือเพิ่นพาว่านะครับ
ละพอแต่เปิดผ้ากัง ออกมานั่ง กอดเขา และพอแต่น้องเปิดใจฮักเขา
แซ่บหลายครับผม
เรื่องเฮาก็ยังแค่น้ำตา ก็จากว่านกแต่แต่สิบินข้ามป่า
กินปานบ่ได้กินข้าวเที่ยงครับ
ผู้ใด มา
ก็แม่นอีหลีล่ะครับผมก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงคือว่านั่นล่ะ
ผู้สาวส่ำน้อยแฟนอ้ายจึงบอกลา ไป เสียใจ คัน บ่ฮักจักเป็นหยังจั่งมาตีแถลงเว้า เจ็บคักยาม
แซ่บหลายครับผม
คือจั่งเกวียนบ่ม
อาจสิบ่ได้จัดฉากแหน่จักหน่อยเด้อครับ
ีไม้ค้ำนางงำลงใส่
อาจสิบ่ได้แบบ ลงไปทุ่งนาบ่ได้ไปเฮ็ดแนวกินอยู่ทุ่งนานะครับผมเพราะว่า
ดิน คือจั่งนกตายตกลงฟากปี
เวลามันอยากน้อยแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ผมเพิ่งคิดได้คิดคอนเทนต์ได้ครับ
แค่ได้ยิน คำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้ว
เพราะว่า อาเที่ยหน้า มื้อหน้าครับผมอาจสิลงไปเฮ็ดอยู่ทุ่งนาครับผม
มีแต่แนวเหม็นกุ
พอดีเลยล่ะ
ยไปหน้า
ไปเบิ่งกล้าไปเบิ่งนาว่ามันเกิดได้ส่ำใดแล้วครับ
กับคำน้อว่า โดนเติบว่าซั่นว่า
มันสิตายคือมันสิยัง
ก่อนสิมา จา
มันสิเข้ากับหญ้าอันใดสิสูงกว่ากันครับ
เว้า ว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี้ ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย ที่
แซ่บหลายครับผม
งอกป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้อง ไปประสงค์ข้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง ความฮักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า น้ำในใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้า ที่ที่เฮานั้นคิดไปไกล ปวดเป็นพญาตาส่องมองไกล ว่าสิได้เป็นคู่มันมา
มากินนำกันครับผม มามามาครับ ต้อนรับทุกคนครับผม
แต่นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี้ ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย
แต่ว่าที่ผมก็ซื้อมาคือกันครับ ร้านนั กดื่มต้นมะยมหน้าศาลครับผม
งอกป่าบ้าใบ
หน้าศาลอำเภอวังสามหมอครับผม
บ่ควร คู่รจน น้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
แซ่บหลายครับผม
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
ทั้งกินไปทั้งฟังเพลงไปครับม่วนหลายครับ
เจ้าบินเจ้ยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย ขี้ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
อ่ะคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเดี๋ยวผมสิได้ไปออกกำลังกายไปเตะบอลนำนะครับผม
นก เจ้าบินเจ้ยเจิดนี้ หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย
ถ้า มักคลิปนี้จั่งใดก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมนำแหน่เด้อครับแล้วก็กด
ขี้ข้างอป่าบาใบ บ่ควรคู่รถ
Subscribe
จะนา
เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ
น้อง ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
มื้อนี้ก็ผมบ่มีหยังหลายก็มาเฮ็ด สู่เบิ่งครับผมบ่ได้หายไปไสผมก็ยังอยู่คือเก่า
ความหักที่เคยได้จากน้อ
ผมอาจสิแบบบ่ได้ถ่ายคลิปแบบ ของเจ้าของแหน่นะครับ บ่ได้ถ่ายตัวเจ้าของแหน่
ง
วันนี้ต่อไปอาจสิมีแต่ผมล่ะบัดทีนี้
บินไป
ถ่ายเจ้าของเองครับผม
คือ
มื้อนี้ผมสวัสดีครับ
นกเจ้า
บ๊ายบาย